New Say Hello 5 สำหรับชั้นป .5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน มาเรียนกันต่อหน้า 23 นะครับผมม.4 นะครับ หนังสือ Flash on English นะครับนะเป็นหนังสือเรียนนะครับ ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัด นี่นะครับ ordinal number นะครับ ordinal number เนี่ยนะครับนะคือตัวเลขที่ใช้นับวันที่เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับนะจะได้เข้าใจง่ายหรือชั้นของตึกนะครับ หรือนะครับนะการยืนเรียงตามลำดับนะครับ 1 2 3 4 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ใส่คำว่าที่เข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าให้ listen ให้ฟัง and circle ให้วงกลมนะครับ the number ตัวเลขนะครับที่คุณได้ยินจากคลิปเสียง นะครับเขาก็วงกลมให้แล้วนะครับ คุณครูไม่ได้ลบนะครับนะอันนี้ก็ยกผลประโยชน์ให้นักเรียนนะครับ ฟังคลิปเสียงเลยครับผม
Exercise 10.
22nd, 43rd, 13th.
โอเคนะครับผมนะ เอาคุณครูเน้นให้อีกทีนะครับนะคำว่า ordinal number นะครับ ก็คือตัวเลขเป็นวันที่นะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้น นอกจากวันที่แล้วก็คือลำดับที่นะครับ เช่นนะครับ 21 ก็อ่านเป็น 21st นะครับและเป็นตัวย่อ st นะครับ นะ32 อ่านเป็น 32nd นะครับและตัวย่อ nt nd นะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่นะ เพราะวันที่ 32 มันไม่มี แต่เป็นตึกชั้นที่ 32 หรือยืนเรียงแถวนะครับ คนที่ 32 นะครับ คนที่ 33 นะครับ 33rd นะครับ คนที่ 43 นะครับ 43rd นะครับ แล้วก็คนที่ 30 นะครับ 30 จะ 30 30th นะครับ เวลาเขาออกเสียงก็ออกเป็น 30th นะครับนะไม่ออก 30 เฉยๆนะ ออก 30th นะครับ ความจริง 30 เฉยๆนะครับนะนักเรียนลองฟังดูนะ เจ้าของภาษาก็จะพูดว่า 30th นะครับ เขียนยังไงครับ 30th THIRT เปลี่ยน y เป็น i เติม eth นะครับ นักเรียนเดี๋ยวเขียนให้นักเรียนดูอีกทีนะครับ เผื่อว่านักเรียนไปเขียนวันที่ 30 เป็นตัวหนังสือนะครับ เขาเขียนอย่างนี้นะลูกนะ THIRT นะครับจาก y นะครับ เปลี่ยน y เป็น i นะครับ แล้วก็เติม eth นะครับจำไว้เลยนะครับ 30เขาเขียนอย่างนี้นะครับนะวันที่ 30 เวลาอ่านก็อ่านว่า 30th นะครับอย่าไปอ่านว่า 30 เฉยๆนะครับ อันไหนที่เสริมความรู้ให้นักเรียนได้ คุณครูก็จะเสริมขึ้นมานะครับ ถ้านึกได้สดๆนะครับนะ นี่คือวันที่ 30 นะครับ ไปต่อครับผมให้ write the figure นะครับ figure คือตัวเลขเองนะครับนะ next to the word นะครับ ถัดไปจากคำที่เขาเขียนเป็นตัวหนังสือมา ดังนั้น 8 นะครับก็คือ 8 8 นะครับให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขนี่เขียนอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้เป็นตัวอย่างสักตัวหนึ่งนะครับ ให้เขียน 8 นะครับ แล้วก็เขียน th นะครับนะ th ตัวเล็กๆ นี่นะครับนะ ให้เขียนเป็น ordinal number นะครับนะ ไม่ใช่เป็น cardinal number นะครับ ให้เป็น ordinal number นะครับผมเข้าใจนะครับตามนี้นะครับนะ จะได้ไม่ผิด ดังนั้นตัวอื่นนะครับ11 นะครับ นักเรียนก็สังเกตนะครับนะ ลงท้ายด้วย th นะครับนะก็ 11 th fifth นะครับนะ ที่ 5 นี่เขาเขียนเป็น fifth นะครับนะไม่ใช่ five นะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เฉลยให้อีกทีหนึ่งนะครับทำไมเป็น fifth 5เนี่ยนะครับนะเขาเขียน five ภาษาอังกฤษนะครับนะระหว่าง VE กับนะครับกับ F เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแทนกันได้นะครับนะ ให้ดูอีกสักคำศัพท์หนึ่งนะครับ shelves นะครับ นะครับ นะครับนะ ต้องตรงไหนที่พอจะสอนเพิ่มเติมได้จะสอนเพิ่มเติมให้นะครับนะ ให้ลูกๆดูอย่างนี้นะครับนะ ไฟเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยน F V เปลี่ยนทั้ง F ทั้ง V เลยทั้ง V ทั้ง E เลยนะครับนะเปลี่ยนให้มาเป็น F นะครับ แล้วก็เติม th ในทางตรงกันข้ามนะครับนะคำนามเอกพจน์ทำให้เป็นพหูพจน์นั้นให้เปลี่ยน F ตัด F ออกนะครับนะเปลี่ยน F เป็น VE แล้วก็เติม S เห็นไหมครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับนะนี่ก็เหมือนกันนะครับ five เปลี่ยน VE มาเป็น F ก่อนนะครับ ถึงจะเติม th ก็อ่านเป็น fifth แต่ shelf นะครับชั้นวางเนี่ยชั้นเดียวนะครับ เราทำให้เป็นพหูพจน์เราก็เปลี่ยน F เป็น V เติม es เห็นไหมครับนะนี่คือวิธีการจำนะครับ first นะครับก็ใส่ 1 st นะครับ fourth นะครับใส่ 4 th นะครับ nine nine นี่อย่าลืมนะครับนะตัดตัว e ก่อนตัว e ออกก่อนนะครับนะนี่พอสังเกตนะครับ วิธีสังเกต อย่าใส่ตัว e เข้าไปนะครับ ชั้นที่ 9 วันที่ 9 นี่ตัดตัว e ออกนะ second นะครับก็ 2 nd นะครับ seven นะครับก็ 7 th นะครับ six ก็ 6 th 10 ก็ 10 th นะครับ third ก็ 3 rd นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ตัวนี้ก็คือ twelve นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยน ve มาเป็น f นะครับนะ เหมือนกันกับเปลี่ยน ve ของ five มาเป็น f นะครับ แล้วก็เติม th นะครับ เพราะ 12 ทั่วไปนี่ twelve นี่คือหลักการจำนะครับ จะได้เก่งๆนะครับลูก โอเคนะครับนะ หรือให้คุณครูเขียนให้อีกทีหนึ่ง 12 นะครับ 12 ที่เป็น cardinal นะครับแต่ว่า cardinal ต่อไปนี้เราต้องเข้าใจแล้วนะครับนะ เขียนเอา 20 T W E T W E L V E นะครับ 12 12 นะแต่พูดไปด้วยใจลอยไปด้วยไปพิมพ์เอา20เลยนะครับ โอเคนะ ไปต่อครับ Day of the week นะครับ วันนะครับ7วันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ให้ complete the sentence ให้ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ with ด้วย the correct ordinal number คำว่า ordinal number นะครับ ต่อไปนี้ต้องจำเลยนะครับนะก็คือตัวเลขนะครับนะที่เป็นวันที่หรือนับตามลำดับที่นะครับ แต่ถ้า cardinal number ตัวเลขธรรมดา 1 2 3 4 นะครับ ดังนั้นนะครับมันแปลว่านะครับนะวันอาทิตย์ คอยนับวันอาทิตย์เป็นลำดับหนึ่งนะครับนะของอาทิตย์ ดังนั้นตรงนี้ก็ให้ใส่ว่า first นะครับ F I R S T นะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูใส่ให้สักตัวหนึ่ง F I R นะครับ S T นะครับนะ first the first day of the week is Sunday นะครับ วันแรกเลยของหนึ่งสัปดาห์นะครับ ของในสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ ดังนั้นพอมาตรงนี้นะครับ วันจันทร์นะครับนะ ก็คือเป็นวันที่2นะครับ ของอาทิตย์ก็ตรงนี้ก็ the second นะครับ the second day of the week is Monday ตรงนี้ the อะไรครับ the seven นะครับ day of the week is Saturday อันนี้ the อะไรครับวันอังคารนะครับ the third นะครับ day is Tuesday นะครับ the sixth day นะครับ of the week is Friday the fifth day นะครับ of the week is Thursday แล้วก็ the fourth day นะครับ of the week is Wednesday โอเคนะครับนะคุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ อาจจะไวไปนิดนึงเพราะว่ามันไม่ยากนะครับนะโอเคครับไปต่อ month and seasons นะครับ เดือนและฤดูกาลเดือนและฤดูกาลนะครับของยุโรปนะครับ คุณครูก็ไม่ลบนะครับนะ เพราะคนไทยเราไม่ทราบดังนั้นให้เรียนรู้ตามนี้ไปเลยนะครับ ให้ complete the chart นะครับทำชาร์ตสมบูรณ์ตัวสีแดงนะครับ นี่คือทางหนังสือทางสำนักพิมพ์เขาเฉลยมาให้แล้วนะครับนะนั่นก็คือเรียงตามลำดับเดือนอันนี้เราก็เรียงถูกอยู่แล้วนะครับนะนี่เดือนที่หายไปก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ February July และก็ November นะครับทีนี้นะครับ short form นี่คือตัวย่อนะครับนะคำว่า short form หรือ abbreviation นะครับนะหรือ brief นะครับตัวย่อ day นะครับนะวันลงท้ายด้วยคมก็31นะครับนะลงท้ายด้วยยนต์ก็30ฤดูกาลนะครับ ตรงนี้เราลองจำไว้บ้างนะครับนะเพราะเป็นการเรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าเดือนจะมกราคมกุมภานะครับนะจะเป็นฤดูหนาวนะครับนะหนาว เดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับนะอ๋อไม่ใช่ <laughs> มีนาเมษาใช่ครับ3เดือนนี้เป็นเดือน spring spring แปลว่าฤดูใบไม้ผลินะครับนะ summer เป็นฤดูร้อนนะครับนะอ้าวกาลืมไปกายาวไปเลย แค่นี้นะครับ summer นะครับ3เดือนนะครับ ส่วน autumn นะครับแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม Winter ก็ฤดูหนาวนะครับ รวมฤดูหนาวรวม 3 เดือนนะครับนะธันวามกรากุมภาโอเคตามนี้นะครับ ทีนี้มาเรียนเรื่องนาฬิกานะครับ เรื่องนาฬิกานะครับในการบอกเวลานะครับ ถึงจะเรียนอยู่ม.4 บางคนก็อาจจะเรียงไม่ถูกนะครับนั่นก็บอกว่าให้ listen ให้ฟังนะครับ and write the number แล้วก็เขียนลำดับนะครับ ว่าคลิปเสียงของพูดถึงนาฬิกาเรือนไหนเป็นลำดับแรกนะครับลูก อ่ะลองฟังคลิปเสียงดูสิครับคุณครูเปิดคลิปเสียงให้ฟังแล้วลูกจำไว้นะ ว่าเดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ด้วยนะครับนะไม่ใจดำนะครับ จะเฉลยให้ด้วย
Exercise 16.
1. It's 5 o'clock. 2. It's a quarter past 11. 3. It's 2:30. 4. It's a quarter to 8.
โอเคนะครับเฉลยให้เลยนะครับ เรือนแรกนะครับ นี่เลยนะครับ it's 5 o'clock นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เลข1ลงไปนะ และก็หมายเลข2ก็เรือนนี้นะครับนะ เรือนนี้นี่ is a quarter นะครับ past 11 นะครับ it's a quarter past 11 ก็คือ 11โมง15นาทีนะครับ ส่วนเรือนที่3นะครับ ตรงนี้นะครับ is a half นะครับ past two นะครับนะก็คือ2โมงครึ่งนะครับ และก็เรือนที่ 4 เรือนสุดท้ายนะครับนะเขาเรียกว่า a quarter นะครับนะเพราะอีก 15 นาทีจะถึง 8 โมงนะครับ a quarter อะไรครับ a quarter to 8 นะครับนักเรียน นะ การบอกนาฬิกานะครับเขาจะบอกจำนวนที่น้อยกว่านะครับ เช่นเข็มยาวมาถึง เลข 7 ตรงนี้นะครับนะ ถ้านับมาจากนี้มัน 35 นะครับ ถ้านับมาจากนี้มัน 25เขาก็เลยมักจะพูดตัวที่น้อยกว่านะครับ ก็คืออีก 25 นาทีกว่าจะถึงนะครับ ก็ดูเข็มสั้นนะครับ เข็มสั้นจะไปถึงไหนก็กว่าจะถึงเลขนั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ แต่ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข 6 นี่half นะครับนะแปลว่า 30 นาที หรือแปลว่าครึ่งนะครับ ส่วนนี่อยู่ที่เลข 3 อย่างนี้นะครับ ขอเรียก a quarter เหมือนกันนะครับ แปลว่า 15 15 นาที แต่ 15 นาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือผ่านเลข 11 นะ โอเคนะครับ ทีนี้มาแปลกัน เขาบอกว่า to tell time we always use the verb in the singular form with it is การบอกเวลานะครับนะเขาให้ใช้นะครับ verb ที่เป็นเอกพจน์นะครับนะ singular form นะครับ โดยจะใช้คำว่า it is นะครับ เวลานะจะไม่ใช้ว่า they are นะครับ จะใช้ว่า it is นะครับนะประมาณนั้นนั่นคือคำแปล In the conventional version conventional version แปลว่าตามประเพณีนิยมนะครับนะ version ตามประเพณีนิยมที่เรียกกัน เกี่ยวกับนาฬิกานะครับ we first say นะครับของยุโรปนะเขาจะพูดถึงนาทีขึ้นก่อนนะครับนะ แล้วก็ตามมาด้วยชั่วโมง เช่นตัวอย่างว่า it 5 minutes past 3 นะครับ ก็คือเวลา 10โมง5นาทีนะครับนะเออ3โมง5นาทีครับ it 5 minutes past 3 นะครับ ก็คือ3โมง5นาทีนะครับ แต่จะเอานาทีขึ้นก่อน it quarter to 6 นะครับ ก็คือ5โมง45นะครับนะ จะไม่แปลว่าอีก 15 นาทีถึง6โมงนะครับ แต่จะแปลว่า5โมง45นะครับนะ ตรงนี้นะครับนะ5โมง45จะไม่หมายถึงอาจจะไม่พูดว่าอีก5นาอีก15นาที6โมงนะครับนะ จะเอานาทีขึ้นก่อน quarter แปลว่า 15 นาที In the digital version คำว่า digital version ก็คือตัวเลขที่ขึ้นมาตามดิจิทัลเนี่ย อย่างเงี้ยพอคุณครูเขียนไปก็ยกตัวอย่างได้เลย ตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับนะ เราจะ we first say the hour นะครับ the hour นะครับบอกแล้วว่าต้องอ่านเสียงเป็น the นะครับนะ เพราะขึ้นต้นด้วย เสียงสระนะครับนะอย่าอ่าน the ต้อง the hour นะครับ อ่านเป็นชั่วโมงก่อนนะครับ อ่านเป็น five ก่อนนะครับ ชั่วโมง 5 hour ก่อนนะ 5 o'clock นะครับไม่ใช่ 5 hour 5 o'clock นะครับ then the minute แล้วก็อ่านด้วยตัวเลขนะครับนะ 5 o'clock 45 minutes นะครับนะถ้าอ่านอย่างนี้ เช่น it's 5:45 นะครับเนี่ย 5:45 อันนี้อ่านว่า 5:45 ไปได้เลยนะครับนะ อ่านสั้นๆไปเลยไม่ต้อง 5 o'clock 45 minutes นะครับ เป็นที่เข้าใจ In English นะครับ we normally count the hour นะครับ ในภาษาอังกฤษนั้นเราจะนับนะครับ the hour จำนวนชั่วโมงนะครับ เป็นแบบปกติธรรมดานะครับ normally ก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับนะไม่ใช่ first นะครับ ไม่ใช่ first second นะครับให้อ่าน 1 2 3 4 5 To distinguish นะครับ distinguish แปลว่าแยกจำแนกนะครับนะแยกในการแยกจำแนก between morning and afternoon นะครับเขาก็จะแยกเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะครับนะ โดยการใช้ตัวย่อนะครับ abbreviation แปลว่าตัวย่อนะครับ ก็คือ AM AM นี่ย่อมาจากภาษาละตินนะครับ ก็คือ anti อ่านเป็น anti ก็ได้นะครับนะเพราะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ meridian นะครับ meridian นะครับนะ ante meridiem นะครับ ก็คือช่วงเช้านะครับนะ ante น่าจะหมายถึงแปลว่าเช้านะครับนะหรือแปลว่าก่อนแปลว่าก่อนตัวทีครับไม่ได้แปลว่าเช้าตัวทีครับ เมื่อกี้คุณครูลองหาใน Google แล้วนะครับ มันแปลว่าก่อน ส่วน post เนี่ยมันแปลว่าหลังอยู่แล้วนะครับนะ pre test post test นะครับนะเวลาทำข้อสอบทำ pre test ก็คือทำก่อนก่อนที่จะเรียนนะครับ post test ก็หลังจากที่เรียนจบ เห็นไหมครับ pre แปลว่าก่อนนะ post แปลว่าหลัง นะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะลูกๆนะ AM เนี่ยตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ AM นี่ตั้งแต่ 00 นะครับจุด01นะครับไปจนถึง 11.59 นะครับนะ คุณครูเขียนกับเมาส์นะครับ อาจารย์ไม่ค่อยออก ส่วนเที่ยงตรงนะครับนะเขาไม่เรียก AM PM นะครับเขาเรียก noon ไปเลยนะครับนะ แล้วก็ต้อง 12 นะครับ จุด01นะครับ ไปจนถึง 23.59 นะครับนะเขาเรียก PM นะครับ ดังนั้น 24.00 นะครับ เขาจะเรียก midnight นะครับ แต่ให้ข้อสังเกตนะครับผมภาษาอังกฤษนั้นจะไม่เขียน 12.01 PM นะครับ แต่จะเขียนนะครับนะ 00.01 PM นะครับ กับ 00.01 AM 00.01 AM หมายถึงหลังเที่ยงคืนนะครับ 00.01 PM นะครับ หมายถึง เที่ยงนะครับ 1 นาทีนะครับนะ 1 วินาทีนะครับ เพราะว่าเขา12 โทษทีครับ 12.01 PM นะครับนะใช้ 12 ได้แต่ 13 ก็ไม่เขียนนะครับโทษทีนะเราเขียนเลข1ถึง12 เท่านั้นนะครับ อังกฤษนะครับนะเวลาเขียน1ถึง12 เท่านั้น นะครับ อังกฤษจะไม่เขียน 13 PM อย่างนี้ไม่มีนะครับนะหมายเหตุหน่อยนะครับ 13 PM นะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่ 01 PM นะครับนะ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ โอเคนะครับ จบนะครับนะไม่ต้องแปลแล้วตรงนั้นนะฮะ ไปต่อเลยครับ ทีนี้มาเขียนนาฬิกากันนะครับ มาดูนาฬิกากันว่าตรงกับ เวลาที่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ตรงกับเรือนไหนนะครับนะ เรือน A นะครับก็คือ 9 o'clock นะครับ หรือเขาใช้ว่า it's 9 o'clock ครับเรือน A <coughs> อันนี้คุณครูก็ไม่ลบนะครับ จะเลยให้เลย เรือน B นะครับเขาเรียกอะไรครับเขาเรียก it's 10 to 10 นะครับ it's 10 to 10 นักเรียนสังเกตด้วยดีนะครับคำว่า it's 10 to 10 คุณครูบอกแล้วว่าเขาให้ดูจำนวนเลขที่น้อยนะครับ ก็คืออีก 10 นาทีถึงจะ 10 โมงนะครับ it's 10 to 10 แปลว่าอีก 10 นาทีถึง 10 โมงนะครับ แต่เวลาแปลให้แปลว่า9โมง50นะครับนะ เวลาแปลแปลว่า9โมง50แต่เวลาเขียนเขียนว่าอีก 10 นาทีถึง 10 โมง เข้าใจตามนี้นะครับนะ B เนี่ยนะครับ ครูใส่สีอื่นดีกว่า เดี๋ยวนักเรียนงง พอมาก็ C นะครับอีก quarter นะครับ เพราะว่า 45เนี่ยมันเหลืออีก 15 นาทีจะ บ่าย 3นะครับ ก็จะเขียนว่า a quarter to three นะครับ it's a quarter to three นะครับ ก็คืออีก 15 นาทีบ่าย 3 หรืออีก 15 นาที 3 โมงนะครับตี 3นะครับนะ มาข้อ D นะครับ ข้อ D เฉลยอยู่ในข้อหนึ่งนะครับ It's half past two นะครับ half past two ก็คือ 30 นาที บ่าย2ผ่านมา 30 นาที หรือว่า2นาฬิกาผ่านมา 30 นาทีนะครับ ถ้าเขาไม่เขียน AM PM นะครับนะเราหมายถึงช่วงเช้าก็ได้ช่วงบ่ายก็ได้นะครับนะ แต่ต้องดูเหตุการณ์การกระทำนะครับ เช่นก็บอกโรงเรียนเลิกนี่โรงเรียนเลิกมันก็ต้องช่วงบ่ายใช่ไหมครับ ไม่มีโรงเรียนเลิกช่วงเช้านะครับนะนานๆถึงจะมีสักที โอเคนะครับพอมาข้อ E นะครับเขาเฉลย it's 25 past 1 นะครับ 25 past 1 เห็นไหมครับ คุณครูบอกว่าถ้าตัวเลขน้อยกว่านะครับ เพราะ 1 ชั่วโมงนั้นมันมี 60 นาทีนะครับ แบ่งเป็นครึ่งก็ 30 30 แต่นี่มัน 25 นะครับ ตัวเลขน้อยเราก็เรียก 25 ไปเลยนะครับ past 1 นะครับ ก็คือ1นาฬิกาผ่านไป 25 นาที ตัวเลขเห็นชัดไหมครับ 0125 นะครับนะ ข้อนี้ 01 25 พอมาข้อ F นะครับ ข้อ F นี่เขาให้ใช้ in 5 minutes to 6 นะครับ เพราะว่ายังอีก 5 นาทีถึงจะ6โมงนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าให้เอาตัวเลขน้อยนะครับ อีก 5 นาทีนะครับนะ It's 5 minutes to 6 นะครับ to แปลว่ายังไม่ถึงนะครับ แต่ถ้า past แปลว่าผ่านมาแล้วนะครับ ให้สังเกตอย่างนี้นะ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ <coughs> โทษทีครับข้อ G นะครับ it's a quarter นะครับ เมื่อไหร่ 15 นาทีจะใช้คำว่า quarter นะครับ it's a quarter past seven นะครับนะก็คือ7โมง15และก็ข้อสุดท้ายนะครับ11โมง48นะครับนะ11โมง48เขาพูดว่าอะไรครับ it's 12 minutes นะครับนะก็คือเอาเวลาที่น้อยก็คือ 12 นาที to 12 กว่าจะถึงเที่ยง อีก 12 นาทีกว่าจะถึงเที่ยง ก็คือ11โมง48นี่ 11:48 นะครับ หรือนะครับหรือคุณครูจะสอนเพิ่มเติมให้อีกนะครับนะถ้าเกิดฝรั่งเขาถามคุณว่า what is your time นะครับหรือ what time is it นะครับที่เราได้ยินอยู่บ่อยนะครับ ถามว่า do you have a time นะครับนะ do you have a time ไม่ได้แปลว่าคุณครูคุณมีนาฬิกาหรือเปล่านะ แต่แปลว่าเวลาเท่าไหร่นะครับนะเราก็ตอบเลยถ้า 11:48 เราก็ตอบว่า 11:48 จบเลยนะครับ ลูกตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ9โมงก็ตอบว่า 9 o'clock นะครับ 9:50 ก็ 9:50 นะครับ0245 นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดก็ตอบว่า 2:45 ตอบสั้นๆอย่างนี้ได้เลยฝรั่งก็เข้าใจนะครับนะคุณครูแนะนำให้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมจบนะครับ ไปต่อกับ work in pair นะครับว่า work in pair แปลตามคำศัพท์ work แปลว่าทำงาน in แปลว่าใน pair แปลว่าคู่ทำงานในคู่ในที่นี้แปลว่าให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะครับ Ask and answer these times นะครับ ให้ถามแล้วก็ตอบเวลาเหล่านี้นะครับ Then แล้วให้ write them in words และให้เขียนลงไปเป็นตัวหนังสือนะครับเขาเขียนตัวอย่างให้แล้วนะครับว่า a quarter past 12 นะครับ ก็คือ 15 นาทีนะครับเที่ยง 12 12นาฬิกา15 นาทีนะครับนะ a quarter past 12 ดังนั้นนะครับผม6โมง35 เห็นไหมครับ คุณครูบอกว่า 35 เนี่ย ให้เอา 25 ขึ้นต้นนะครับนะดังนั้นเขียนตัวหนังสือตรงนี้นักเรียนต้องเขียนว่า 25 minutes to 7 นะครับ นึกภาพออกไหมครับ 25 minutes to 7 นะครับ ตรงนี้ลูกจำได้แล้วนะ คุณครูบอกตรงนี้เฉลยนะ เฉลยชัดเจนแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เขียนให้ คือเขียนว่า 25 ไม่ต้องใส่ minute ก็ได้นะครับนะ ใส่ว่า 25 to 7 นะครับ ก็คืออีก 25 นาทีกว่าจะถึง 7 โมงนะครับนะ ตรงนี้ให้เขียนอย่างนี้ พอข้อ 11 10 นาทีนะครับ อันนี้ 10 นาทีตัวเลขน้อยใช่ไหมครับ เราก็เอา 10 เลยนะครับนะ 10 นะครับ past นะครับ 11 10 past 11 ถูกแล้วนะครับ 10 past 11 คุณครูก็ตาลาย ถูกนะครับ ตรงนี้ให้เขียนว่า 10 ไม่ต้องใส่ 10 minutes นะครับนะ 10 เฉยๆก็ได้นะครับ 10 past 11 นะครับ พอมา8โมง20 ตัว 20 ก็ตัวน้อยนะครับ ไม่ถึง 30 นะครับนะ ก็ 8 นะครับเอาตัวเอาวินาทีขึ้น เอานาทีขึ้นก่อนแหมคุณครูก็ใจลอย 20 past 8 นะครับนะ เอาวินะเอานาทีขึ้นก่อนโทษทีครับ เอานาทีขึ้นก่อนชั่วโมงนะครับนะ 20 past 8 นะครับ เขียนว่า 20 past 8 ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ five past 9 นะครับ แต่ 45 นี่สิ 45 นี่มันมากกว่า 30 ดังนั้นก็คือเอา 15 ขึ้นนะครับ 15 ขึ้นนี่เขาไม่เรียก 15 นะครับนะ เขาเรียกว่า a quarter นะครับ แล้วมัน3โมง45นะครับ a quarter a quarter นี่ตรงนี้นะครับต้องใส่ to นะครับนะ ต้อง 15 นาทีกว่าจะถึง 4 โมงก็ a quarter to 4 นะครับ นึกภาพออกไหมครับ ตรงนี้ตอบว่า a quarter to 4 นะครับ โอเคนะครับ จบนะ หน้าที่ 23 คุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับนะ บางทีใจลอยพูดผิดไปบ้าง แต่ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ก็จะเฉลยให้ละเอียดแล้วนะครับ จบหน้า 23 ไปต่อหน้าที่ 24 ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.